ที่เมืองหลิ่วโจวของเขตปกครองตนเองชนชาติจ้วงกว่างซีทางตอนใต้ของจีน นำร่องการผลิตแบบปัจจุบัน การคมนาคมสีเขียว และการพัฒนารถยนต์พลังงานใหม่ หรือ NEV จนถึงปลายปี 2023 เมืองหลิ่วโจวมีประชากรมากกว่า 4,150,000 คน มีรถยนต์ที่จดทะเบียนในเมืองนี้มากกว่า 1 ล้านคัน โดยรถ NEV มีสัดส่วนมากกว่า 18% ส่วนใหญ่ผลิตอยู่ที่เมืองหลิ่วโจวเอง โดยตั้งแต่ปี 2013 ด้วยการกระตุ้นจากนโยบายต่างๆ เช่น การอุดหนุนจากรัฐบาลท้องถิ่น การยกเว้นภาษีจัดซื้อ การยกเลิกข้อจำกัดทางโควต้า การให้สิทธิพิเศษด้านการเดินรถ นโยบายเหล่านี้ได้เปิดฉากการใช้รถยนต์ NEV อย่างเป็นทางการ ด้วยหลายปีมานี้ เมืองหลิ่วโจวได้ติดตั้งอุปกรณ์ชาร์จไฟจำนวนกว่า 21,000 แห่ง สถานีชาร์จไฟฟ้ากว่า 1,900 แห่ง เพิ่มที่จอดรถสำหรับ NEV จากนโยบายนี้ทำให้จำนวนรถยนต์ NEV ของเมืองหลิ่วโจวเพิ่มจาก 28,000 คัน ในปี 2017 เพิ่มขึ้นมากกว่า 210,000 คันในปัจจุบัน